ข่าวด่วนครับทุกคน อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงสร้างตำนานอีกแล้วนะครับ วันนี้เนี่ยขายบัตรหมดเกลี้ยงครับ และไม่หนำซ้ำนะครับ บัตรไม่พอขายครับ คนที่มาช้าก็คือไม่ได้เข้านั่นเอง เรียกได้ว่าสร้างตำนานบทใหม่ที่หล่มสักเพชรบูรณ์อีกแล้วสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับ สัมภาษณ์ใครเนี่ยทุกคนก็พูดเป็นเสียงเดียวกันครับว่ามารอดูน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับ วันนี้หมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ยเขาขายบัตรในราคาเพียง 100 บาทเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็นะครับบัตรของเด็กเนี่ยอยู่ที่ 50 บาทครับทุกคน เรียกได้ว่าวันนี้เนี่ยคนเนี่ยมารอตั้งแต่หัวค่ำกันเลย แล้วบัตรก็ขายแบบว่าหมดนะครับทุกคนไม่กี่ชั่วโมงเองนะครับทุกคนที่เปิดขายบัตรเนี่ยเรียกได้ว่าแฟนคลับ FC บางท่านเนี่ยก็ไม่ได้มีบัตรเข้า เราสามารถเพิ่มเองได้ไหมครับทุกคน คือถ้าบัตรขายเต็มเนี่ยคือพื้นที่มันเต็มถูกไหมครับ หรือพื้นที่ยังเหลือหรือว่าบัตรไม่พอขายอะไรแบบไหน อันนี้ใครเข้าใจสามารถคอมเมนต์มาในช่องอุ้มอิ้มข่าวกระแสได้ครับทุกคนก็ต้องขอแสดงความดีใจกับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงด้วยก็แล้วกันนะครับ พูดเป็นเสียงเดียวกันว่ามารอดูอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับ บรรยากาศวันนี้ครับทุกคนในช่วงบ่ายเนี่ยหลายคนคงได้เห็นไปแล้วนะครับกับช่องต่างๆ ของนามสกุลลำเพลิน Official ที่เขาได้มีการถ่ายเอาไว้นะครับพ่อพ่อแม่แม่ FC แฟนคลับเนี่ยตื่นเต้นตื่นตัวมากๆครับ มาปูเสื่อรอน้องตั้งแต่บ่ายโมงกันเลยทีเดียว บางคนมาจับจองที่นั่งนะครับ ตั้งแต่เวทียังไม่ตั้งครับทุกคนซึ่งรู้ๆกันอยู่แล้วแหละว่าสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ยถ้ามาช้าคือได้นั่งหลัง ถ้ามาก่อนคือได้นั่งหน้านะครับทุกคนเนาะเขามีชื่อเสียงเรียงนามแบบนี้แล้วนะครับสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะทุกคนปีนี้ถือว่าเป็นปีทองและดังขั้นสุดของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแล้วก็ว่าได้ครับทุกคนเรียกได้ว่าตอนนี้ไม่ว่าจะหยิบจับอะไรไม่ว่าจะเคลื่อนไหวไปทางไหนนะครับ ก็เป็นเงินเป็นทองไปหมดสำหรับลูกสาวของเราอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง วันนี้เนี่ยก็มีFC นะครับมาจากต่างที่ต่างแดนต่างๆ ครับทุกคนที่มารวมตัวกันดูน้องในวันนี้ครับ โอ้โห บัตร 100 บาท หมดเกลี้ยงภายในไม่กี่ชั่วโมงครับทุกคน ปังมากๆ วันนี้นะครับทางพ่อการชัยเนี่ยก็ได้เกริ่นๆเอาไว้แล้วว่า วันนี้เนี่ยยังไงคนก็แน่นคนก็อะยะแน่นอน เพราะว่าดูจากทะเลเสือที่มาปูรอเอาไว้ครับ ปีนี้สาวน้อยเพชรบ้านแพงถือว่าเป็นหมอลำที่มีคิวงานเยอะสูงสุดเลยก็ว่าได้นะครับทุกคน แล้วก็ต้องบอกว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเป็นตัวชูวง เป็นตัวชูโรงให้กับหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพง ใครก็มารอครับ อุ๋งอิ๋งเดินเข้างานเนี่ยก็มี FC แฟนคลับครับ มารวมตัวกันนะครับเพื่อที่จะไปส่งน้องหลังเวที ทุกคนดูสิครับ ขนาดแค่เดินมาหน้าเวทีนะเหมือนมาเฟียนะ บางคนบอกว่าเป็นลูกเจ้าพ่อมาเฟียลำเพลินนะครับ มีเจ้าหน้าที่นะครับ มีเหล่าบรรดารปภอพปรอะไรต่างๆครับ มาส่งน้องถึงหลังเวทีนะครับทุกคนเนาะคุ้มกันความปลอดภัยให้กับน้องนั่นเองครับสำหรับเหล่าบรรดานะครับผู้รักษาความปลอดภัยใดๆต่างๆเราก็ต้องขอขอบพระคุณด้วยเนาะที่ดูแลน้องเป็นอย่างดีนะครับดูแลศิลปินสาวน้อยเพชรบ้านแพงเป็นอย่างดีในวันนี้นะครับทุกคนก็ น่ารักมากนะครับแล้วก็อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับทุกคนสิ่งที่อุ้มอิ่มข่าวกระแสมองเห็นเลยก็คือพ่อค้าแม่ขายลืมตาอ้าปากได้นะครับคนที่มาขายของกับหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงพ่อค้าแม่ขายนะครับที่เขาได้มาตั้งร้านขายในทุกๆวันเนี่ยแล้วก็ร่วมเดินทางไปกับสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ยไม่ว่าจะเป็นคนในพื้นที่หรือว่าคนที่ติดตามไปตลอดเนี่ยนะครับอุ้มอิ่มมองว่าเขาได้รับโอกาสนั้นแบบอย่างดีเลยอุ๋งอิ๋งถือว่าเป็นซอฟต์พาวเวอร์ทำให้พ่อค้าแม่ขายตามร้านต่างๆครับทุกคนก็คือขายได้ขายดีนั่นเองครับทุกคนอันนี้ก็ต้องขอชื่นชมน้องนะครับน้องถือว่ามาปฏิวัติวงการหมอลำเลยก็ว่าได้กระแสอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง fever สุดๆปีนี้อุ้มอิ่ม confirm ครับจากการดูแบบว่าไม่ว่าจะเป็นคลิปวิดีโอตามช่องทางต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นช่องพ่อเอกเองช่องนามสกุลลำเพลิน Official เองหรือแม้กระทั่งช่องยูทูบเบอร์สายนอกอย่างอุ้มอิ่มข่าวกระแสเองนะครับที่พูดถึงน้องทุกวันไม่ว่าน้องจะทำอะไรอุ้มอิ่มก็จะมารายงานข่าวให้ทุกคนได้รับฟังกันทุกวันพ่อพ่อแม่แม่ FC ก็ยังให้การตอบรับดีมากๆบางคนบอกว่าไม่ข้ามโฆษณานะคะเป็นกำลังใจให้กับพี่อุ้มอิ่มข่าวกระแสคือน่ารักมากประทับใจมากๆครับทุกคนแล้วก็ สำหรับ วันนี้นะครับต้องบอกว่าหล่มสักนะครับ แตกมากๆนะครับทุกคนแล้วก็ทุกคนเนาะมารอดูโชว์ลูกสาวอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนั่นเองบางคนก็เตรียมมาลัยมาให้ครับอย่างวันนี้อย่างที่เห็นนะครับที่มีคุณแม่ท่านหนึ่งนะที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับคือไปท้าไว้บอกว่า ถ้าอุ๋งอิ๋งแน่จริงเนี่ยให้แม่ถูก3ตัวตรงสิใช่ไหมครับทุกคนปรากฏว่าโดนไปเต็มๆ3ตัวตรงได้เงินไปเป็นแสนนะครับวันนี้ก็เตรียมนะครับทำมาลัยแล้วก็นำมามอบให้น้องด้านหน้าเวทีนั่นเองนะครับคุณแม่ก็บอกว่าโอ้โหลูกสาวของคุณแม่เนี่ยก็ไม่เชื่อนะกับเรื่องแบบนี้นะครับแต่พอแบบแม่เนี่ยทำให้เห็นแล้วว่าแม่ถูกหวยขนาดนี้แล้วเนี่ย ลูกสาวของคุณแม่ก็เลยเชื่อแบบว่าสนิทใจเลยนั่นเองนะครับทุกคนเนาะก็ น่ารักมากนะครับสำหรับทางด้าน FC ของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับทุกคนเนาะก็วันนี้ก็มารอตั้งแต่หัวค่ำกันเลยทุกคนคิดดูสิว่าพ่อพ่อแม่แม่ FC บางคนน่ะมารอตั้งแต่ช่วงบ่ายอ่ะตั้งแต่นะครับต้องบอกว่าตั้งแต่เวทียังไม่ตั้งอ่ะคือมาตั้งองศาแล้วว่าฉันจะปูเสื่อทางด้านไหนดีนะครับเพื่อที่จะมารอดูลูกสาวอุ๋งอิ๋งนะบางคนคืออายุเยอะแล้วนะครับ มาดูเฉพาะช่วงที่น้องเนี่ย check sound แล้วก็กลับบ้านเท่านั้นเองนะครับทุกคนแล้วก็ บางคนก็คือรอดูจน5ทุ่มเที่ยงคืนครับเพื่อที่จะเจออุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแล้วก็จะดูโชว์อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแบบว่าให้เต็มเต็มตาเนาะทุกคนอันนี้คือแบบน่ารักมากนะครับแล้วก็รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนกับการดูโชว์ของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับซึ่งพี่อิมข่าวกระแสคือเคยดูมาหลายรอบแล้วคือน้องสะกดคนดูได้อยู่หมัดเลยเนาะคือถ้าออกมาคือทุกคนคืออ้าปากค้างอะสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนาะนะครับก็ต้องขอชื่นชมน้องในความสามารถนะครับแล้วก็กระแสของน้องคือแบบปังทะลุมิติมากๆนะครับทุกคนเนาะก็ต้องขอแสดงความดีใจกับน้องด้วยนะครับเมื่อคืนนี้คือบัตรไม่พอขายวันนี้คือบัตรไม่พอขายเลยก็ว่าได้นะครับ ยืนยันแล้วเนาะจากช่องคุณโมมี่นะครับอุ๋งอิ๋งก็คือ มาสร้างตำนานบทใหม่อีกแล้วนะครับให้กับแฟนคลับ FC เนาะทุกคนวันนี้มิมก็รีบนะครับมาบอกกล่าวพ่อแม่แม่ FC แฟนคลับทุกคนแล้วก็นำบรรยากาศนะครับสดๆนะครับมาให้ทุกคนได้รับชมกันนะครับทุกคนวันนี้คือแบบปังมากจริงๆลูกสาวของเราอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับก็ขอให้น้อง ปังๆดังๆเปรี้ยงๆนะครับอุ๋งอิ๋งคือสายบุญมากนะครับไม่ว่าจะ ทำอะไรเนาะน้องก็นึกถึงเข้าวัดนะครับแล้วก็ช่วยเหลือคนยากไร้ตลอดเวลานะครับเด็กผู้หญิงคนนี้นี่แหละคือสิ่งที่ทำให้น้องนะครับยืนยาวเนาะเป็นศิลปินที่แบบ ยืนหยัดยืนยาวมาจนถึงทุกวันนี้นะครับพี่มิมข่าวกระแสก็อวยพรให้น้องเนาะปังๆดังๆต่อไปงานเข้าเยอะๆนะครับโอเคนะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณ FC แฟนคลับทุกท่านด้วยที่เข้ามารับชมช่องอุ้มอิ้มข่าวกระแสนะครับบางคนดูจนจบเลยบางคนก็คือเข้ามาให้กำลังใจนิดนึงมาดูโฆษณาก็ยังดีนะครับรักพ่อแม่แม่ FC ทุกคนสำหรับคลิปนี้ฝากทุกคนนะครับกดไลค์กดแชร์ให้ช่องอุ้มข่าวกระแสด้วยนะครับช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงฝากทุกคนดูแลสุขภาพร่างกายตัวเองให้ดีด้วยนะครับแล้วก็ดูคลิปอุ้มอิ่มเป็นประจำทุกวันนะครับ